กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพอๆกับสองชะนีป่าเนาะ เมื่อนี้ เมื่อนี้พาพายายจื้นมาเยี่ยม มาเยี่ยมแม่เนี่ยแม่ เคยแบบว่าถ้าถ้าแม่เพิ่นสิเอิ้นเป็นแม่เนาะของเพิ่นอายุหลายกว่าเพิ่นบ่สำบายอย่างหนักหน่วงเลยพี่น้องเอ้ย ลูกเต้าก็ไปอยู่ไทยเบิด ไปอยู่ไทยก็บ่ได้ส่งข่าวส่งข้าวหาเพิ่นจักเทื่อ เงินค้ำก็บ่เคยได้ แต่เมื่อนี้อีดูสงสารเนาะเพิ่นก็เป็นแฮงแล้วอาการเพิ่นก็หนักเติบแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาเลยสิมาเยี่ยมเพิ่น
เฮาหลีกบ่ได้ เฮาหลีกบ่ได้
เพิ่นท้องไข่นุ่งเสื้อขนงบ่ได้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ท้องเพิ่นก็ไข่บักใหญ่ นุ่งเสื้อขนงบ่ได้
ยาได้กินอยู่บ่ยา
ไปหาหมอหมอก็บ่ได้ให้หยังมาเลย
กินยา
เพิ่นสิโปะหน่อยจักหน่อยพี่น้องโปะแบบว่าเพิ่นบ่ได้ใส่เสื้อเนาะ
ยา ลงเรื่องจับ
เพิ่นใส่เสื้อบ่ได้แบบมันไข่นะพี่น้องตอนโตไข่เบิด เฮาก็เลยบ่ได้ถ่ายใกล้เนาะเฮาถ่ายทางหลังยายจื้น ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมนำกัน แม่เพิ่นเป็นโรคหยังแหน่แม่
ไข่ลัง
ไข้หลัง
กระเพาะ
กระเพาะ
กระเพาะตับเป็นนัก
ตับ
เปีย
ตับ
และอย่าง ก็คือ
กระเพาะมะไข่หลังตับ
พลังแต่ที่ท้องเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้
มา
ช่วยให้แหน่เด้อ
หลายอย่างหลายแนวโอ้ย
อืมจำแม่
มันหอนกระดักกระดา
ผมคือเรา
บ่ได้โพดบ่หรือว่าจังใด
โคตรคุณแม่
เอ
แม่
อ
อ
เอ้ยื
ม
ไปลุไปบ้าหรอก
เออ
โคตรคุณแม่เป็นนักขอเนี่ยแม่เป็นโคตรไปไปข้ามขึ้นมาถึงพัก
อืม
พักแล้วขึ้นโคตรเราอยู่นี่ละ
อืมเพิ่นเป็นโรคตับแหน่มะไข่หลังแหน
กัน
่
น้ำพันเป็นว่าคุยในการบุญเนี่ย
เป็นหลายอย่าง
เป็นเงินเนี่ยพูดก็
ไปหาหมอจนหมอบ่ได้ให้ยาหยังมาเลย
มา
มีแต่ให้ไปพักผ่อนอยู่เรือนว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
มันชอบเด้อ
<coughs>
ชอบหมานี่ มันขาบเพิ่นพ้นมาเอามันตายเลย
แม่ แม่กับแม่ เบิ่งก็
มันก็อยู่แต่กับ
อืม
กับผัวเพิ่นแล้วก็หลานสองคน
เนาะ เยอะกับลูกกับเสือ
ลูกเต้าก็ไปเฮ็ดงานกรุงเทพพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เบิ่งอะไรแม่เอ้ย เบิ่งกัน
เมื่อมาเมื่อมาเมื่อไปสามคืนมา สามคืนเอือบไม่ได้เมื่อ
ก็ดีแต่ว่าเมื่อมาเมื่อมา
เอาไปพูดกันได้แล้วเนี่ยเออ
เมื่อมาเมื่อมา
มาเยี่ยมมายามพี่น้อง
เอามีครอบมี
ในหมู่บ้าน
นี่เปิดเป็นชื่อเป็นอะไร
ครัว ปะเฮือนปะชานมั่ง
เบาอยู่บ่
บ่อีแม่หักท้องแล้วใหญ่ใหญ่แต่เก่า
โอ้ยคนเราออกเบาแล้วเนี่ย
เป็นสายด้วยเนี่ย
มากกระเป๋า
เอาคือขึ้นมาได้แน่นอน
แม่มันตลาดอยู่
อืม
ใช้ระเบียบใช้บ่มันบ่
เบาแน่ เบาแน่บ่
เด้อ
อืม
ใช่
ว่าลูกไปถองน้ำเนี่ยผู้ใหญ่ปัดตลาดไปถองยัง
ได้คำบอกผิด ไปถึงแล้วก็
ตัวที่ถอกนาง
ลุกแล้วก็
โลกเมื่อวันไทยให้มีใหญ่
บ่แล้ว
เอาเนี่ย
เรียเอาเห็ดแต่เทศเอา
เป็นรถก็บ่ได้อึด
อาบหายจะไม่ท้องเสียไม่เสียอาบได้ มีโทษได้ปะ เห็ดเอาอาบเอาอาบเสีย
โอ้โหบ่ได้ลงมาบ่พ่อใหญ่
เอาลงมาเมียเป็นห้ากับเมื่อกี้นี่
มาที่กี่แล้ว
เออเพิ่นลงมาบ่
มาเมื่อเมื่อไร
เมื่อกี้ มากับเมียกับ
เมื่อคืน
กี้นี่นะ
เออเพิ่นมาเนาะ
โอ้รถตู้วางได้นี่บ่
เออ
เออ
มาจอดกับเมื่อ โอ้มาแล้วแต่มันก็ว่าเที่ยวบอกเขาเมื่อได้ เขาเขาแน่ไปโลกมากเขาเมื่อโลก
ฮะ
เออ
มียิ่งลูกหลานก็บ่มีบ่จักผู้ใดที่ผู้ที่บางๆนี่
ใครเด้เขาเจียมาใต้อึดใต้อยากเขาไปขาหาเมื่อ
มาก็เมื่อมา
โอ
เขาบก้โลกมาโฮม
ก็พออยู่จักคนสองคนแน่
พอเขาบอกมาเมื่อเขาเงาะมาเขาเงาะก็ไปจัดเอาผักแห่จะได้สามคนมาเผามาย่อ
อืม
แต่ที่มาจะแค่ที่หนึ่งก็ไม่ได้ได้อีเผาไปเรื่อย
อืม
<laughs>
ได้ค่ะ เดินนุ่มมาก
อ้าว
เอานุ่มแม่แม่เอานุ่มแม่เพิ่นดูนะแม่
แกไปกันจี ไม่ใช่นะจะนะอยากกินนมนะ
เพิ่นกินข้าวบ่ได้บ่แม่
ร้าน
กินได้ แต่ก็ตายแม่ ที่แก อ้าว อืมกิน
โอ้
ไม่ใช่ไม่ยังไง
เห็นท้องเขา
สบายดีพี่น้องสบายดี
ก็จะงาน อยากฆ่าท้องนะ
มาปล่อยใหญ่ๆไปเก็บโทนี่แหละ
ท้องท้องเราไข่เนาะ
เอาชาย อัดอัดดีๆ
อืม
น้ำ
หวาน
เอาเกลือนี่มาจะ
ท้องท้องไข่จนใส่เสื้อบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เออหูจักอยู่ ลองใครหูจักอยู่ดอก
อื
กินมันดู
ม
เออคนเด้อ
แม่ใหญ่นอนได้อยู่บ่
ได้
นอนได้อยู่บ่แม่เอ้ย
อยากนอน
นอนได้อยู่
มา
บ่ได้ยินนะหูก็บ่ได้ยิน
บ่
นอน
นอน
เออมาลงไปจะถ่ายกล้องนะ
หูก็บ่ได้ยิน
โอ้นอนได้อยู่บ่นั่งก็นั่ง
บ่นั่งหั้นแล้ว เฮาถามว่านอนได้อยู่บ่
อืม
กินข้าวได้ได้อยู่บ่
นั่นสบายดีเลยเด้
โอ้ยหั้นเด้สบายดีล่ะเด้ ท้องเราไข่เนาะ
ท้องไข่พี่น้องเอ้ย
เป็นเป็นหลายโรค
เป็นดูหลายอย่างแล้ว
โรคมะไข่ลัง
จักแน่เฮ็ด
ครับ
ตับแน่บ่แม่
หูจักเด้บ่จักได้
อืม
กระเพาะแน
ข้างตับ่ข้างกระเพาะข้างอันมักขลัง
อืม
มักขลัง
ว่า
อยู่ก็อยู่ช่องเขา
ไป บวมไม่ชงหน่วย
อยู่สองเท้าว่าซั่น
ที่เสือบ่ลงก็บ่ไปเปลี่ยน ไปเบิ่ง
ชื่อนะไส
อยู่เฮือนบ่าวคง
เขาจะพอดีพอดีแล้วก็มือไม้ไปหมดมาแล้วก็แกะออกแกะออก
มันบ่พอดีดอกอันนั้น
มันขาดมันสิพอดีไหม
อืม แม่ใหญ่จื้นยังสิใส่บ่ได้
เฮาซบนี่นี่เฮาหูจักโลดก็สิพอดีเฮาแค้นเขานี่นี่
เออ
คันจอกๆนี่แหละยาโลดบ่ซบเขาก็ได้
คันคือออกมันอันคือออกลมหัวแหละสบาย
เออ คันคือออกว่าจะเดี๋ยวใส่คัก
แม่นแม่น
น่าแล้วก็ว่าพอดีละฉันนี่เป็นว่าเออง่าย
หาพันนะ
สิบห้าพันนะเสือนี่
แม่น
อืม
เพื่อนการเทมน้อย เอาไปอยู่ไหน
ขณะจะว่าเขาจะเสือน้อย
บ่นุ่งให้เลาก็อย่า
มึงเก่งเลยเนาะตัวเนาะ
เออก็ตัวน้อย
ตัวน้อยขนาดใหญ่
มึงเก่งเลยว่ะ
มันลงกระยาอย่าละมุนมัดมัน
บ่เป็นน้อย
เก่งแล้วเหยียบไพ่ก็ได้
ขาดนี่ก็มุนมัด
มันขาดแบบบอกมันบ่รู้
มันสิบ่ลมล่ะนะ
ลมอยู่หักลูกแต่ท้องแล้วของมันบ่ออกจากเสือ
ไปย่อมมึงแล้ว
โอ้ยเอื่อยก็ได้
แหกสติ
ลูก
ข้าวมืดบ่นอนนำ
อืม
โด
ตั้งเลย
คืนนี้บ่ได้นอน
เมียเพิ่นมามันบอก
เมื่อ
เมียเพิ่นมามันบอก
มาแล้วลูกไปเหยียบไผ่นะ
ลูกเหยียบไผ่
พากันมา
ไผ่แน่แล้วก็
แม่ว่าว่าบักมุกมึงมานอนได้มึง มานอนเป็นยากโตกูนอนกูบ่แพ้มันน่ะ
โอ้ยปวดแล้ว
อ
เจ็บแอว
มึงจะไปืสอบกูไหน
ม เบิ่งแม่ก็เบิ่งตอนนี้แล้วตอนเจ็บตอนโซ่นี่แหละ
คนใหญ่เจ็บแอวมันก็แอวนะมัน
อ่านี่
ก็เบิ่งตอนใดดิ
เก่งบ่เหยียบไพ่น่ะ เออเก่งบ่
เก่งบ่
มึงเก่งอยู่บ่ เออ
เก่ง
เหยียบอีกเด้อเดี๋ยวกูดังเด้อ
เจ็บ
กูเหยียบแล้วกูดังแล้วมึงเหยียบอีกเด้อ
มัดดวน
เจ็บหัว
เจ็บหัว
เจ็บอะไร
ที่ขึ้นมันไข่มันอันนั้นมันบ่บ่เล่นบ่ลม
มันไข่ อันนี้แล้วก็โตบ่แหมแต่เก่าน่ะแหมเนาะไม่ใหญ่
อ่าได้แต่เข้ามา
แห ม
โอ้
เอาน้ำใส่นี่เจ็บขวบ
ยจักสิเฮ็ดได้ไรแหละ
เนาะ
เออ เออ
ให้แต่แม่ยายคำบ่อันบ่
หน่วยเดียวเลย
หน่วยเดียว
บ่หลายบ่
เขา
โอ้กระว่าทิพข้าวหนึ่งทันดอก
บ่
มันคือหน่วยเดียวนั่งบ่มีบ่ในเฮือนน่ะ
มีอยู่ใหญ่
อ้าวแล้วคือ
สวัสดีพี่น้อง
น้องชุยพี่น้องเอ้ย หลานสาวกับพ่อใหญ่มา
มันก็งามแท้สันดอก
ให้ไปข้างหน้าให้
พ่อใหญ่พ่อใหญ่เอื้อ
บ่ห้อยบ่สาร
หัว
เอ้ยอยากได้ซีมืออ
เพิ่นีไป
กเราว่าสิขึ้นรถไปอื่นพี่น้องลูกเราอยู่กรุงเทพสองคน
กินกับป้า
ลูกสาว
ป้าผัดมาแล้ว
แม่นมีแฟนทางปุ่นบ่เฮ้ยลูกสาวเรา
น้องกระทางเลยไปได้พื้นป้านะ
มีแฟนทางไทยเนาะ
ต้มผมใบมะขามเลย
มีแฟนทางไทยพุ่นแหละลูกสาวเราก็ได้
แต่งกันมานอนแหน่ผู้ละคนสองคนแต่ละ
ตอนนี้อาการเราก็หนักแล้ว
ต้มแล้วภาวะ
คืออันในคลิปอันน้องซุยน่ะไปหาหมออยู่ไสกะ
ฮะ เลิกเข้าเมื่อบ่
เขาเจ้าบ่รับเนาะ
เออมา
เขาเจ้าให้มา
เออ
ยาก็เจ้าก็บ่ได้ให้ประกอบ
ถึงกลางคืนนี่รถ
โอ้ยาเขาเจ้าก็บ่ได้ให้น้องซุยว่ะ มีแต่ให้มาพักผ่อนอยู่เรือน
อืมเขาเจ้าให้มากินยายายาหลวง
เพื่อนบ้านอื
เอา
ม
กินยาลาดยาหลวงยาพื้นเมืองเฮา
หน้ามาเนี่ยก่อน
อืม
น้ำมีหยังแม่
ง่ายเอ้ย
อยากกะสิไปกินเองดอกน้ำอย่าโส
ให้มา
อืม
มอยโส
อย่าเอาน้ำไปนะลูก
สิไปหากินเอง
ตอน กัน
ยายจื้น
น้ำมันได้หาแอบนะเอาเข้าตู้เลยลูก เอาหวานไป เอาแกะว่าเอาออกไป
ฮะ เออ
ว่าวันไป
คนเป็นน้ำ
นอก
คือบ่ยำหัวขี้เหม็นขึ้นนั้น
พูดถึง
หวานไทย ยำขี้เหม็นขึ้นนั่น
ท้องเรามันเบ่งแฮงเนาะจนเขียว
อืม อันนี้คือจะว่าสิโยมโยกลงแหน่เลย
บ่ อ๋อ
โยมแหน่แค่แหน่เลย
โยบบ่เฮ้ยนี่
ลูกจะประกาศว่าตีแลนพระแลนมือ เดือดก็แลนน้ำพอ บัดว่านคืนนี่ก็ให้ลูกเหยียบไพ่ โอ้ ข่าวว่างแต่คนโตกว่าร่างเสือโต
อัน
รับปากว่าเรา
ถามข้าวก็ซื้อ
อ่ะ
เวลาเม็ด
มาก็เก้าคนเดียว
เรื่องแพ้มัด
งาน
แม่ซักอะไรค่ะ
หัวอีกบ่
ข้างกับแค่
เออข้างเราก็แข็งได้เฮ้ย
ถ้าเมื่อยก็นอนแม่เอ้ย
ตัวเจ็บหัวขักแท้
นอนกันมา
มัดหัวเจ็บหัว
เฮ้ย
เจ็บหัวนะก็มัดหัวไว้
เช้ามา
พ่อใหญ่เราก็จ่อยลงเนาะ
คำว่าพัฒนาหายได้ไหม
เย่าไปมัดแอวบอกไปบากนี่แล้วจะมัดได้แอว
เอามาท้องปุ้ง กินบ่อยู่
เออ
มาที่มันใหญ่
เฮ็ดนั่นหนึ่งกับพิษ
โอ้ยคนเอาไปถือออกบ่
ก็แล้วต้มตลอดอุ่นตลอด ทุ่มหนึ่งเขาให้ต้มชามถือ
เขาให้ต้มจักอันเฮ้ย
ซุ่มซุ่มหนึ่งนะเขาให้เขาให้ต้มใส่น้ำสามเทื่อ
นั่นแหละสูงต้มชามถือชามน้ำ
โอ้สามเทื่อละให้ยา
เออต้มสามน้ำเลยยา
ว่าอย่าไปต้มจืดนะเนาะให้กินเข้มข้นก่อน
เออเราต้มชามน้ำแม่แม่เอ้ย เราก็สิได
นี่มัน้จืดแล้วที่ทอขึ้น้แล้ว
ข้าจิจืดแล้วก็สิได
คลิปนี้ก็จะขอ
ต้มใหม่
ถ้าเราจืดเราก็สิสิได้
ลาคลิปแล้วเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ยัง
แล้ว
ติดตามช่องชะนีป่าเด้อพี่น้องพบกันคลิปต่อไปพี่น้อง
ซ้อมบาดไง คันว่าเฮาสิได้ก็พึ่งก็ลงไว้มันก็เอามาต้ม
สบายดี
เป็น
อุ่น